Welcome to
นาฮักนาแพง
นาฮักนาแพงนะคะ
จ้า
อุ๊ยบรรยากาศดีมากเลยเราจะพาไปดูบรรยากาศก่อนนะคะสวัสดีค่ะเขาเจ้าเฮ็ดเป็นโฮมสเตย์แม่นบ่นี่ว้ายเพลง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 หลบเพลงก่อนหลบเพลงก่อน ว้าว
ยังไปเบิ่ง
มันคล้ายๆ
พระเอก
มันคล้ายๆโฮมสเตย์ที่เราไปพักอยู่แถวแถวแถวอะไรนะตอนนั้นน่ะกาฬสินธุ์
กาสิน
เออเอ้าเขาสร้างของแล้วบ่เขาเจ้าสร้างของแล้วบ่
อิงพระเอกอยู่พี่
เสร็จแล้วขึ้นนั่งมึงไหนล่ะ
นั่งไสอะบ่รู้พ่อชะตาพาย่างไปไสอะ
เอา เอามีตู้พร้อมพุ่นน่ะ
พูนพอชิตาไปพูน
เห็นบ่
พอชิตาย่างไปแต่ว่าบ่รู้ว่าจังได
พี่พี่เอาเป็นบ่โอ้แบบ
ฝั่งนั้นมันเป็นที่พักเลยนั่น
พอชิตาย่างไปพูนที่พักเขาพูน
มันเป็นคล้ายๆโฮมสเตย์น่ะแหม
ยังลาบเป็ดลาบไก่
ตำบักหุ่ง
มีค่ะมีปูนา พอดีช่วงนี้ปูนามีก็เลย
อ๋อปูนา
กาปูนานึ่งปูนาดอง
กูน่าแก่ได้บ่ครับ
ปูนาแท้
ปูม้าไม่มีค่ะ
ปูหน้านี่ล่ะ
ปูนาเฮา
ปูหน้าแท้นี่ล่ะแซ่บ
สดบ่มีเพราะว่าบ่ไกล
มีกาแฟมีหยัง
ค่ะ มีส้ม
<laughs> เอากระดมเบิ่งว่ามันของแท้บ่
ลองกินลองยำเบิ่ง
กุ้งลอกเป็นจังได
<laughs> ยำเบิ่ง
ไม่แนะนำให้หยำนะคะ เพราะว่ามือมันหยำมือมันหยำหลายโพด
บ่หยอกกัน
มือมันยำหลายโพด
แช่น้ำปลา
<laughs> ไม่มี
รบกวนปิดเพลงให้ด้วยเนี่ยคือถ่ายคลิป
เพิ่นยำมันยำ
บ่หลอกหลอกพี่ยังจีซื่อๆค่ะว่าแม่นเม็ดปลอม
ของแท
ได้เป็นเม็ดแท้แม่นบ่
้
บ่
บ่แม่นเม็ดปลอมบ่
ของแท้หมดอายุ
หยอกพี่ยังจีซื่อๆ
เออ
ก็เลยอั่นว่าลองยำเบิ่งซะดอก
เขาบ่ให้ยำเพราะว่าเขาจับหลายมือแล้ว
ว่าแม่นในบักขาม
เดี๋ยวครับ
บางคนอยากชิมได้ชิมได้ค่ะ แต่ก็ระวังนิดนึง
ทำอย่างนี้เนาะ
เอาไปยืมใส่
ไปเห็นกระตาหน่อยเราพุ่นนะ อุ้ยอยากถ่ายรูปตรงนี้
โอ๊ย เอา <laughs> สู
ซุกเลยไหม
No no
เราหมั่น ไส้
no no
เราหมั่นไส้เราซุกลงน้ำเลยนะ
อยากเล่นน้ำไหม
no no
เราหมั่นไส้เราซุกลงน้ำเลยนะ
อลิส
อลิสอง
อยู่น้ำอลิสไลน์
เออ
กลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกปะกุ้งเลยนะเดี๋ยวบอกปะกุ้งเลย
ผี
<laughs> เดี๋ยวจะบอกปะกุ้งเลยนะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวบอกปะกุ้งเลย พูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวบอกปะกุ้งเลย
ใส่ใส่น้ำปลา แต่ทางไหนกันคะ
ที่ไปล้ำมือแรงอยู่บ้านเอียงเกาะกาล
กาลาโก
กาลากู
กาลาปู
อันเอียงนะ
ตำบลหินเหล็กไฟ
โอ้ย่าอ่า เลยไปนี่เลยเลย
เลยไปนี่ได้บ่คะ
ครับ
ได้ค่ะนี่ไปเส้นนี้ ตรงถนนดำไปมันก็จะ ไปนี้หรือไปเส้นนี้ก็ได้
พ่อเอกกินหยัง
อ๋อ
เอาสร้างระบบ
เพียงกี้
อันนั้นของแท้หรือเปล่าวะ
นี่คืออย่าง ค่ะของแท้อันนี้สาโทค่ะ
ไว้ สาธุสิ
เออเลิศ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 
สาโทแต่เขา
นาทางนาแท้
อุ้ยกระเป๋าแหม่แม่บี
ยังไงจ้ะ
คือหนาหักแท้
ก็ตามอ่ะ มีหลาย
เออ
บรรยากาศดีเลยครับ
ป๊าด
มีกะวิงพร้อม
คุณน่ะกระวิงกระมี่อ่ะ
เอาหยังบ่มีไผสั่งอ่ะคือสิหูสั่งละบัดนี้
เปิดผมผัก
ถ้าอุ้ยหนาหักแห้ง
มากเลย
ตั้ง
จะมีเครื่องหลายอย่างค่ะตำตำบักหุ่งแต่ว่าก็มีเครื่องเคียง
เอา อีจีสิอยากได้เดี๋ยวที่นี่
ตอนนี้มีเมนูปูนา
เอาเอา
ตำถาด รสจัด
เอา
พอดีพอดีแซ่บ
แต่บ่เอาเผ็ดหลาย
ค่ะ
บ่เผ็ดเผ็ดเลย
อันนี้ ข้าวผัดหมูแบบใหญ่นึง
จ้ะ
เปิดบ้านเมนูปูนาหมด
เอาคือสิ
มีปูนาบ่
ปูนาจากงานเลยได้ไหมครับ
ลาบหมู
ปูนาเขาหนึ่งมาบ่คะ
เอาสั่งเลย
เนี่ยเดี๋ยวดู
ลาบหมู
ค่ะ
เมนูปูนามีหยัง
อยากกินชามะนาว
กาแฟกับพี่เด็ก
เวลาต้องชิมกาแฟก่อน
<laughs>
มีแห้งขึ้นแล้ววันนี้ว่าต้องนอนแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกลับไป เดี๋ยวกลับไปฮอดบ้านสิบ่ได้นอนเดะ
นี่แม่คือแพ้ไข่น้ำค่ะหรือว่ายังไงเอาโชว์ซื่อๆ
เอาก็ได้เลยครับ
สวยดีอะพ่อชิตา
สั่งได้เลยค่ะชามะนาวเย็น แต่มะนาวเย็นเท่าไหร่นะ
เอา เอาไปเลยเบิร์ดตะกร้านี่
เออ
งั้นเอาชามะนาวกับน้ำแข็งก้อนเดียว
อุ๊ย โบตัน
โอเค
เอาแยกน้ำแข็งก็ได้ค่ะ
ไอ้ใหญ่
แยกน้ำแข็งดีกว่า
เอาชาน้ำผึ้งมะนาว
อันนี้ประมาณ
ดีเลย
สองก้านหรือเปล่า ก้านละร้อยยี่สิบบาท
ติ
ใช่ โบตัน
ลาเต้อาร์ต
จริงๆก็มาประดับเอง
เฮ้ยสวยพี่
ใช่
วาดรูป
เนี่ยแต่ก่อนบางจี้ก็เอาพวกนี้แหละ
อยากเป็นคนมาแบบกระเป๋าสานอ่ะพี่
แพงนะนี่
เป็นบ่อันนี้คืออย่าง
ใช่ มันเป็นดอกหญ้าน่ะ
ชอบของแบบอย่างนี้
ใครบาทเป็นไรดอกบาทแต่ดอกไม้
นี่พวกแต่กี้นี่พวกจี้
อันนี้สวย
เออ
ไปหาเอาดอกหญ้ามาให้มันเฮ็ดให้มันแห้งน่ะนะ แล้วก็เอามาประดับ
พี่จี้เอาไหม
เล็บ
อันนี้ยังนี่มันขาย
เล็บมันแบบว่าแบบบ้านๆอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไปหามาให้เขา
ได้เขาได้เออมีกี่เนี่ย
เออ
เออเอาปลาบ่ค่ะปลาสมุน
อะไรเนี่ย
สาโทสนุก
ปลาอ่า
สาโท
ปลากระพงเอาแล่ออกแล้วก็สไลด์บ่มีก้างแล้วก็ทอดแล้วเอาเครื่อง
ลุยสวน
มันไม่มันมันมันแยกน้ำแยกแยก
ไม่ใช่ลุยสวนอ๋อ
แล้วก็เครื่องปรุงมันก็เป็นเครื่องสด
ดูสวิงบ่
หั่นตะไคร้หอม ขิงอีหยังหมู่นี่นะใบมะกรูดทอดกับพริก
อืม
เอาลองดู
ทอด ลองเบิ่ง
เซิร์นสวิง
อันเนี้ย
นี่ต้มหรือยัง
ดอกอันเนี้ย
อ๋อสวัสดีค่ะ
สั่งไอ้ลาบหมูกับอันนี้แล้วกิน
เจ้าของร้านบอก
ไม่ใช่
เอาต้มเนี่ย
เนี่ย ดอกเนี่ย
ฮะ
จี้อยู่บ้านเอาไว้จัดงาน
แต่ก็ออกเสียงขึ้นอีก
ยังบ่ได้ใช้อยู่
มันบ่มีหยังเด็ด
ไปเก็บมา ไป
ดอกอ้อย
นี่เราก็ปลูกผักอย่างงามเลย
ครับ
ไปเก็บมาจาก
ดอกอ้อย
ไปเก็บมาจาก เอ่อ สกลนคร
ดอกอ้อย
มันไม่ใช่ดอกอ้อยเดี๋ยวพ่อ มันเป็นดอกหญ้า
ไม่ใช่ดอกไม้กวาด
แม่บีแม่บีแซ่บนั่งนั่งเลย
มันสีดอกไม้กวาด
นั่ง ก็ได้
อันนี้อันนี้เป็นอ้อยเนี่ย
ดื่มหยังกันเนาะ
เดี๋ยวเป็นวันพรุ่งนี้ดีกว่านะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วค่อยจะดื่มกาแฟ
เมนู
ครับครับ
ป๊าด
สองเมนู
อันนี้เนาะ
เอาเมื่อกี้ผมไปสั่งกาแฟบ่ครับ
ค่ะเอ็กเย็นบ่
บ่แม่นลาเต้
สวยมากเลยค่ะ
ลา เต้โอเค
ลาเต้อาร์ต
เออลาเต้อาร์ตฉันบ่เป็นอาร์ตก็อย่าโทษกันเด้อร้อนบ่
ลาเต้ร้อน บอเป็นยังจ้ะ
ฮ้อนครับฮ้อน
อ๋อลาเต้ร้อน อาร์ตนี่คือต้อง
ต้องวาดรูปนะวาด
นะ
เอาอาร์ตต้องวาดรูป
ต้องวาดได้แต่ดอกไม้เด้ออย่าโทษเด้อเพราะว่าคนวาดบ่อยู่
เป็นยังจ้ะ
อุ๋งอิ๋งวาดรูปได้
เป็นเป็นบ่ วาดบ่ วาดบ่
เอา
กันวาดเป็นมาวาดได้เลยค่ะ
มีบวบอยู่เดะ
สอนขวัญ
ส่วนควัน
มีบวบอยู่
มาเด้อขวัญเอ้ย
โอ้บรรยากาศพอให้ไปนะมันดีเนาะ
ยังดี
บ่เคยมานี่บ่เลย
เบิ่งตู้แอร์เพิ่นเฮ็ด
บินยังถามอยู่ว่า คุณไม่จะปาก
มีแต่บีเอ็มมีแต่เบนซ์รถถีบ
โอเคค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
รถหรอไอ้ดี บ่ายสามนาที